ต่อกันอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดตากอำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะจุดนั้นก็มีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะคนในพื้นที่เขาก็เลยพยายามที่จะช่วยกันคนละไม้คนละมือสนับสนุนการทำงานของศูนย์แยกกักตัวชุมชนเรียกกันอีกอย่างว่า Community Isolation นะคะเป้าหมายแน่นอนลดความเสี่ยงแล้วก็ลดความแออัดที่อาจจะเกิดขึ้นในโรงพยาบาลด้วยค่ะหมุดนี้ปักหมุดรายงานโดยคุณชวลิตวิกุลชัยกิจนะคะ นักข่าวพลเมืองค่ะปักหมุดจากศูนย์แยกกักตัวชุมชนตำบลช่องแคบจังหวัดตาก เล่าว่าทีมพระสงฆ์ในพื้นที่อำเภอพบพระสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตากแล้วก็หน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนารวมไปถึงหลายภาคส่วนเลยนะคะเขาจับมือกันทำกิจกรรมร่วมใจปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะมอบสิ่งของจำเป็นให้กับศูนย์แยกกักตัวของชุมชนค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็ ได้รับความร่วมมือจากคณะสัตยาญาติโยม และก็สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนะครับ ได้มามอบชุด PPE แล้วก็สิ่งของจำเป็นที่ใช้ให้แก่ศูนย์สถานรักษาต่อในชุมชนบ้านช่องแคบณศูนย์โอท็อปนะครับ
ก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน รวมทั้งชุมชนต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่ทางคณะสงฆ์ได้ดำเนินการร่วมกันมานะครับก็จะเป็นการช่วยเหลือแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนของเราได้ ปลอดภัยพ้นจาก โรคภัยไข้เจ็บ
เป็นการช่วยกันแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะเพื่อให้ศูนย์แยกกักตัวของชุมชนเดินหน้าต่อไปได้ค่ะครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนไปยังพื้นที่อบต.พบพระ ศูนย์แยกกักตัวชุมชนวัดห้วยน้ำเย็นตำบลรวมไทยพัฒนานะคะรวมถึงที่ศูนย์แยกกักตัวชุมชนที่พักสงฆ์เขาแหลมตำบลวัลเล่ด้วยแล้วก็จะมีการจัดการดูแลไปให้ครบ ศูนย์กักตัวชุมชน 5 แห่งในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะสิ่งของต่างๆได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธาญาติโยมด้วยนะคะโดยมีวัดช่องแคบเป็นสะพานบุญเชื่อมต่อให้กับคนที่อยากจะให้ไปถึงคนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ส่งทั้งของแล้วก็ส่งธรรมะเป็นกำลังใจให้กับคนในพื้นที่ด้วยค่ะ